กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ท่านผู้มีเกียรติ และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ กระผม นายอุดม งามเมืองสกุล อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ กระผมมีความภาคภูมิใจ และรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างสูง ที่ได้มีโอกาสกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ช่วยพัฒนาท้องถิ่น พัฒนาประชาธิปไตย พัฒนาชาติ เรื่องภาษีที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง หลายคนค้างเลี่ยงจ่าย บ่ายหน้าหนี ปล่อยที่ดินสิ้นค่าลงทุกที เพราะภาษีเก็บต่ำทำเสียไป บำรุงท้องที่ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ต้องเปลี่ยนสิ้นให้เป็นธรรมตามสมัย ยิ่งร่วมจ่ายยิ่งได้ให้ชื่นใจ ท้องถิ่นได้ไปใช้พัฒนา เมื่อเก็บดีภาษีมีเพียงพอ ไม่ต้องรอขอรัฐจัดสรรหา เห็นคุณค่าทวงดุลและตรวจตรา ชาวประชามีส่วนล้วนใส่ใจ ไม่ยอมให้ใครนำทำโกงกิน ขจัดสิ้นคอร์รัปชันนั้นหมดไป พัฒนาท้องถิ่น พัฒนาประชาธิปไตย นำชาติไทย วัฒนาสถาพร ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ การจัดเก็บภาษีอากรเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการบริหารประเทศชาติ เพราะถือเป็นรายได้และงบประมาณสำหรับใช้ในการบริหารและพัฒนาประเทศชาติ นอกจากนี้ภาษีอากรยังเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายทางการคลัง เป็นกลยุทธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่รัฐนำไปใช้ในการขับเคลื่อนสังคม เศรษฐกิจ การเมืองและการปกครอง การจัดเก็บภาษีจึงเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างประชาชนกับรัฐ และบัญญัติให้ประชาชนทุกคนมีหน้าที่ในการเสียภาษีอากรในรูปแบบต่างๆ ซึ่ง หนึ่งในรูปแบบของการจัดเก็บภาษีอากรที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบันคือ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เพราะภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นเครื่องมือและกลไกสำคัญในการกระจายอำนาจการปกครองสู่ท้องถิ่น เป็นภาษีที่ท้องถิ่นสามารถจัดเก็บได้เอง และท้องถิ่นสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาท้องถิ่นในด้านต่างๆ อาทิ ด้านสาธารณูปโภค ด้านการศึกษา และสิ่งอำนวยความสะดวก ซึ่งจะทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสาธารณะได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรมยิ่งขึ้น เมื่อท้องถิ่นมีการพัฒนา มีศักยภาพในการแข่งขัน และมีความเจริญมากขึ้น ย่อมส่งผลให้มูลค่าทรัพย์สินในท้องถิ่นนั้นมีการเพิ่มมูลค่ามากขึ้น เจ้าของทรัพย์สินซึ่งเป็นผู้เสียภาษีอากรก็จะได้รับประโยชน์เช่นกัน นอกจากนี้ ยังสามารถใช้การจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเป็นเครื่องมือในการกำหนดยุทธศาสตร์ และทิศทางการใช้ทรัพยากรที่ดินซึ่งมีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น โดยการกำหนดอัตราภาษีอากรที่แตกต่างกันระหว่างที่ดิน ที่ใช้ทำประโยชน์ กับที่ดินที่ปล่อยทิ้งร้างไม่ใช้ทำประโยชน์ใดๆ ประการสำคัญ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง จะทำให้ประชาชนผู้เสียภาษีอากร ตระหนักและเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ และเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางการบริหารและพัฒนาท้องถิ่น ก่อให้เกิดกลไกการตรวจสอบและถ่วงดุลการใช้งบประมาณและการบริหารงานของท้องถิ่น ซึ่งถือเป็นการวางรากฐานอันสำคัญยิ่งในการสร้างความเข้มแข็ง ของระบอบประชาธิปไตยที่ยั่งยืน ที่มิใช่เพียงแค่การให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งเท่านั้น ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ปัจจุบัน ภาครัฐและภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะมูลนิธิประเมินค่าทรัพย์สินแห่งประเทศไทย ได้ร่วมกันผลักดันและนำเสนอร่างพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. ทั้งนี้เพื่อเป็นการแก้ไขปรับปรุงพระราชบัญญัติภาษีโรงเรือนและที่ดินพุทธศักราช 2475 และพระราชบัญญัติ ภาษีบำรุงท้องที่พุทธศักราช 2508 โดยร่างกฎหมายดังกล่าว บัญญัติหลักการและสาระสำคัญที่น่าสนใจไว้หลายประการ เช่น ประการแรก กำหนดให้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีคือ เจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งรวมถึงผู้ที่ครอบครองหรือทำประโยชน์ ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งเป็นของรัฐด้วย ประการที่ 2 สร้างความเป็นธรรมในการจัดเก็บภาษี โดยผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษีคือเจ้าของทรัพย์สินที่ตั้งอยู่ในท้องถิ่นทุกราย เพราะต้องมีส่วนร่วมในการรับภาระค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของท้องถิ่น และกำหนดให้มีข้อยกเว้นหรือลดหย่อนให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ประการที่ 3 ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นผู้มีอำนาจในการจัดเก็บภาษี และถือเป็นรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นการกระจายอำนาจการบริหารไปสู่ท้องถิ่น ประการที่ 4 แก้ปัญหาเรื่องฐานภาษี โดยกำหนดให้จัดเก็บอัตราภาษีจากราคาประเมินทุนทรัพย์ของอสังหาริมทรัพย์ที่เรียกเก็บอัตราค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดิน แทนการใช้ฐานราคาปานกลางของที่ดิน ปีพุทธศักราช 2521 ถึงปีพุทธศักราช 2524 ซึ่งเป็นอัตราที่ต่ำและไม่สะท้อนกับราคาที่ดินที่แท้จริงในปัจจุบัน รวมทั้งแก้ปัญหาการใช้ดุลยพินิจของเจ้าพนักงานประเมินในการกำหนดอัตราค่ารายปีหรือค่าเช่าต่อปีในการจัดเก็บภาษีโรงเรือนและที่ดิน ประการที่ 5 กำหนดเพดานอัตราภาษีให้มีความเป็นธรรมและเหมาะสมยิ่งขึ้น โดยกำหนดอัตราไว้ 3 อัตรา คืออัตราภาษีทั่วไป ไม่เกินอัตราร้อยละ 0.5 อัตราภาษีที่อยู่อาศัยที่ไม่ประกอบการเชิงพาณิชย์ไม่เกินอัตราร้อยละ 1 และอัตราภาษีที่เกษตรกรรมไม่เกินอัตราร้อยละ 0.05 และกำหนดให้ที่ดินที่ไม่ได้ทำประโยชน์ตามสมควรแก่สภาพที่ดิน ต้องเสียภาษีในอัตราที่สูงขึ้น นอกจากนี้ยังได้กำหนดบทเฉพาะกาลเพื่อให้มีการเตรียมความพร้อมภายในระยะเวลา 2 ปี เช่น การเตรียมความพร้อมในการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง การบรรเทาภาระภาษี สำหรับที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่ใช้อยู่อาศัยเอง ซึ่งไม่เคยเสียภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือน และที่ดินมาก่อน โดยกำหนดให้เสียภาษีในอัตราร้อยละ 50 ของอัตราภาษีที่ต้องเสียในปีแรก อัตราร้อยละ 75 ในปีที่ 2 และเสียภาษีเต็มอัตราในปีที่ 3 เป็นต้น ร่างพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ.ดังกล่าว จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาท้องถิ่น และประเทศชาติ ถือเป็นการพลิกโฉมและเป็นการปฏิรูประบบการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งจะส่งผลอย่างมีนัยยะและเป็นรูปธรรม ใน 5 ประการ กล่าวคือ 1. การจัดเก็บภาษี มีความเป็นธรรมมากขึ้น ผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินทุกราย ต้องมีส่วนร่วมในการรับภาระค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานของท้องถิ่น โดยมีการ ลดหย่อนหรือยกเว้นให้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น 2. เสริมสร้างความเข้มแข็งในระบอบประชาธิปไตย ลดและขจัดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ที่อยู่ในรูปแบบของตัวเงิน และการคอร์รัปชันเชิงนโยบายผ่านการจัดสรรโครงการหรืองบประมาณต่างๆ เพราะเมื่อประชาชน ในท้องถิ่นมีส่วนในการเสียภาษี จะเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ และร่วมกำหนดทิศทางในการพัฒนาท้องถิ่น เกิดกลไกการตรวจสอบถ่วงดุล การทำงาน ของท้องถิ่นเพื่อให้ภาษีที่ตนเองเสียไปนั้นถูกนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และสอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นอย่างแท้จริง 3. เป็นการส่งเสริมการกระจายอำนาจแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะให้โอกาส องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถกำหนดอัตราภาษีที่สูงกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ได้ ในกรณีที่มีเหตุผลและความจำเป็น เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น แต่ไม่เกินอัตราเพดานที่กำหนดในกฎหมาย 4. ท้องถิ่นมีความเข้มแข็งและสามารถลดเงินอุดหนุนจากรัฐบาลได้ เพราะเมื่อสามารถจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท้องถิ่นย่อมมีรายได้ที่เพียงพอสำหรับใช้ในการพัฒนาบริการสาธารณะที่ตรงกับความต้องการของคนในท้องถิ่นนั้นๆ ทำให้สามารถลดเงินอุดหนุนจากรัฐบาลลงได้ และรัฐบาลสามารถนำงบประมาณดังกล่าวไปใช้ในการพัฒนาด้านอื่นๆได้มากขึ้น 5. เกิดการใช้ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะหากถือครองที่ดินไว้เป็นจำนวนมาก แต่ไม่ใช้ทำประโยชน์ จะมีภาระภาษีมากขึ้น ลดการถือครองที่ดินเพื่อเก็งกำไร นำไปสู่การขายที่ดินนั้นออกสู่ตลาด เปิดโอกาสให้แก่ผู้อื่นเป็นเจ้าของ และนำที่ดินไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่แทนผู้แทนราษฎร วุฒิสภา และรัฐสภา จะพิจารณาและให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติภาษีที่ดิน และสิ่งปลูกสร้าง พ.ศ. เพื่อให้การจัดเก็บภาษีเกิดความเป็นธรรม ส่งเสริมให้มีการใช้ที่ดินอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาท้องถิ่น พัฒนาประชาธิปไตย และพัฒนาประเทศชาติ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือเราในฐานะประชาชนคนไทยทุกคน ต้องมีสำนึกในหน้าที่พลเมือง ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของการเสียภาษีอากร เพราะเมื่อท้องถิ่นและประเทศมีการพัฒนาและมีความเจริญมากขึ้น ผู้เสียภาษีอากรก็จะได้รับประโยชน์เป็นทวีคูณเช่นกัน ดังคำกล่าวที่ว่า ภาษีคือหน้าที่ ยิ่งจ่าย ยิ่งให้ ยิ่งได้ ไม่มีเสีย